สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันอีกรอบครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบน เลขเด่น2ตัวของแอสตาง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าอยู่นะครับทุกท่าน ของอาจารย์มี0หวยออก405ก็เข้าหลัก10บนเนาะงวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ วิ่งบน7กับ8ทุกท่าน7กับ8 FC ของแอสตางมารับไปครับ สถิติ2งวดหลังสุดก็จะประมาณนี้เนาะมีหลุดมีเข้านะครับ ต่อมาครับวิ่งแบบอาจารย์ตีเล็กใบนี้อาจารย์บอกว่าวิ่ง2ทุกท่าน ไม่ระบุนะครับว่าเป็นข้อมูลบนหรือล่าง กันได้หมดทุกท่านทั้งบนและล่าง ต่อมาครับใครรอแนวทางของอาจารย์เซียนท่าทราย สถิติเข้ามาเพียบเลย งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า5นะครับขึ้นบน ไล่เลียงดูได้ตามนั้นเลยนะครับสถิติ งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วคือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ อาจารย์บอกว่า เด่น2รอง3ทุกท่านเด่น2รอง3ใบเต็มก็จะประมาณนี้ วันที่ชัดเจนนะครับ 1/8/65 จัดไปทุกท่านเซียนท่าทราย ต่อมาครับใครรอแนวทางเลขพี่หม่ำมาแล้วทุกท่าน หลังจากที่แนวทางของอาจารย์หลุดไปก็กลับมาเข้าต่อ4งวดติดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2ตัวกันเลยทีเดียวเชียว มี35ลงไปล่างทั้งคู่แล้วก็5อีกตัวขึ้นบนนะครับ ประมาณนี้เนาะงวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ อาจารย์ให้วิ่ง2กับ7ทุกท่าน2กับ7ตามนี้ครับแนวทางเลขพี่หม่ำวันที่ชัดเจนนะครับอยู่มุมด้านบนฝั่งทางขวามือ2กับ7ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางมัดรวม3อาจารย์ด้วยกันนะครับมีแนวทางของอาจารย์เวียงพิงแอสตางแล้วก็เลขเด่นพี่หม่ำ ก็มีอาจารย์ใจดีจับมัดรวมมาให้ งวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเข้าขออภัยครับ มีเข้า405อยู่นะครับทุกท่านแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้เนาะผมเจอ มาพร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเนาะ ชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ต่อมาครับใบนี้มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์สถิติเข้ามาเพียบเลยครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลข4นะครับ แล้วก็มีเลข3ด้วยทุกท่านลงไปล่าง ผมลืมวงกลมเลข3นะครับต้องขออภัยด้วยเนาะ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วครับคือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ ตัวเลขสีเหลืองครับตัวหนังสือสีเหลืองของแท้แน่นอน 100% หวยออกวันจันทร์ทุกท่าน เรามาดูใบเต็มกันเนาะ ใบเต็มของอาจารย์จะประมาณนี้ อาจารย์บอกว่าวิ่งบนล่าง1กับ0ทุกท่าน1กับ0ชอบส่วนตัวตรงนี้ครับชุด3ตัว มี490 491 312แล้วก็519มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์แคปหน้าจอให้ไวเลยครับ ไปต่อทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง110หน่วยของบายพิชนะครับ เลขเด่น4ตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมามา2ตัวเลยครับ มา4กับ5เข้าตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านฝั่งทางขวามือ1สิงหาคม 2565 110หน่วยของอาจารย์ได้4689ทุกท่าน4689ตรงนี้นะครับ4689ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของบายพีช ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของ lottomatrix ครับทุกท่านใบนี้ก็110หน่วยเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลข4ถัดไปอีกของอาจารย์มา2ตัวครับมี7กับ1 2งวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่คือใบด้านฝั่งทางขวามือ110หน่วยของอาจารย์ได้859ทุกท่าน859ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอด lottomatrix ครับใบนี้เป็นรูปลูกบอลยิ้ม110หน่วยของอาจารย์เหมือนกันครับเลขเด่น3ตัว งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มาครบบนเลยครับ มี450งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านฝั่งทางขวามือ 1/8/65 เลขเด่นของอาจารย์ได้650ทุกท่าน650ใครชอบสถิติก็ไล่เรียงดูเพิ่มเติมได้นะครับ2งวดหลังสุดเข้าอยู่ทุกท่าน งวดใบเต็มก็จะประมาณนี้เนาะ แนวทางของอาจารย์ครับ650 ต่อมาครับอีกใบหนึ่งใบนี้เป็นรูปผู้ชายนะครับ110หน่วยเลขเด่น3ตัวเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลข4งวดใหม่ของอาจารย์ได้389ทุกท่าน389ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมา ใบนี้ก็จะเป็นเลขชุดของอาจารย์นะครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับข้อมูลใบนี้ คุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์ มี35ตรงนี้ทุกท่านลงไปล่าง แล้วก็วิ่งลูดนะครับฟัน4ก็เข้าเนาะ สำหรับแนวทางชุด3ตัวของอาจารย์ ผิดไปตัวเดียวแต้มเดียวครับมี415ตรงนี้ที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วก็มี45เข้าคู่โต๊ด ประมาณนี้นะครับทุกท่านงวดก่อน งวดใหม่คือใบด้านบน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับจัดไปทุกท่านใครถามหาข้อมูลชุดนี้ อาจารย์บอกว่าวิ่งลูด8กับ9ฟัน9ทุกท่าน เลขวินของอาจารย์106789เจาะ2ตัว แล้วก็ข้อมูลชุด3ตัวอยู่ด้านล่าง แคปหน้าจอแล้วไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมนะครับ วันที่อยู่ด้านบน1/8/65ทุกท่าน @lottomatrix ครับ ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์นะครับ110หน่วย ผมลงให้งวดแรกก็คือ งวดที่ผ่านมาครับของอาจารย์เข้าตัวกลับคุณผู้ชมของอาจารย์ได้045แต่ว่าหวยออก405เนาะ งวดใหม่ครับผมได้มาแล้วแล้วก็อาจารย์ให้มาแล้วเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ขออนุญาตขยายนะครับ จัดไปทุกท่านใครถามหาข้อมูลชุดนี้ รวมทั้งหมดก็41ชุด ตามที่เห็นเลย ไปต่อครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดพิมมี่10หน่วยบน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ มี0เข้านะครับตำแหน่งหลัก10แล้วก็มีตำแหน่งหลักร้อยติดมาด้วย2งวดหลังสุดเข้าทุกท่านไล่เรียงตามนี้เลย งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ เลขเด่น10หน่วยบนของอาจารย์ได้98126ทุกท่าน98126ต่อมาครับเป็นแนวทางของแอดนันเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ครับสูตรก็จะอยู่ด้านบนทุกท่าน ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวเด่นของอาจารย์ก็มี 1 2 3 8 นะครับ ชุดชนก็ 0 6 7 เลขชุดของอาจารย์อยู่ด้านล่างตามที่เห็นครับ ก็จะมีชุดที่อาจารย์ไฮไลท์ ตัวเลขสีแดงนะครับทุกท่านตามนี้เลย เม็ดเดียวของอาจารย์ก็ 06 นะครับ ตัวเบิ้ลก็ 00 กับ 66 แนวทางของแอดนันครับ ต่อมา ก็จะเป็นแนวทางของแอดหมูป่า วัดใจ 3 ตัวบนตรงๆนะครับ 15 ชุด งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายมือ คุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี 405 แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับ ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมครับ 1/8/65 เลขชุดวัดใจ 3 ตัวบนตรงๆของอาจารย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมนะครับ แนวทางของแอดหมูป่า เดี๋ยวผมขยายให้อีกส่วนหนึ่งไปก่อนเนาะทุกท่าน ตามนี้ครับ จัดไปทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปิยพงศ์ครับ วิ่งเล่นๆของอาจารย์ผมลงไปให้ก่อนหน้านั้นแล้ว เพิ่มเติมชุดเต็มของอาจารย์ครับ ก็มี 1979 49 29 แล้วก็ 89 ชุดพิเศษของอาจารย์ครับทุกท่านอยู่ใบฝั่งทางขวามือ ก็มี 19 กับ 79 ทุกท่าน 19 กับ 79 แนวทางของแอดปิยพงศ์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ